กราบเรียนท่านประธานที่เคารพดิฉันพิมพ์ระพี พันธุ์วิชาติกุลบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์จากจังหวัดกระบี่ค่ะ ท่านประธานคะดิฉันตั้งใจทุกครั้งนะคะที่มีการประชุมในเรื่องของรายงานความคืบหน้าของการปฏิรูปประเทศนี้ดิฉันตั้งใจที่จะมาฟังแล้วจะทุกครั้งจะพยายามจะอภิปรายค่ะแล้วแนวทางของ Big Rock ที่ท่านรัฐมนตรีแล้วก็ท่านเลขาธิการสภาพัฒน์พูดอยู่ตลอดเวลาดิฉันก็ตั้งใจแล้วก็มั่นใจว่าท่านตั้งใจจริงๆที่จะก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในการขับเคลื่อนประเทศให้ดีขึ้นดิฉันมั่นใจในสิ่งนี้ในปฐมเจตนาของรัฐบาลที่ตั้งใจทำนะคะท่านประธานคะดิฉันขอดูประเด็นหนึ่งก็คือว่าเรื่องของรายได้ของประชาชนค่ะเราเชื่อว่าทุกๆคนในสภานี้ที่มานั่งตรงนี้ก็อยากให้ประชาชนทุกคนมีความสุขค่ะประชาชนต้องการอะไรบ้างมีรายได้ดีมีรายจ่ายที่ลดลงแล้วก็มีบ้านที่มีความอบอุ่นและเข้มแข็ง ดิฉันเชื่อว่านะคะทุกๆอย่างที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย ในเรื่องของเกษตรเนี่ยประเทศไทยเนี่ย มีปัญหาเรื่องการเกษตร มากเลยเพราะว่าที่คุยกันในสวเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเราค้นพบว่าเรามีเกษตรกรเกือบ30%แต่มีรายได้จากการเกษตรเพียง7%มันแปลว่าเกษตรกรจะจนลงเรื่อยๆดิฉันก็เลยเชื่อเหลือเกินว่าเทคโนโลยีและนวัตกรรมเท่านั้นล่ะค่ะที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงทำให้ประชาชนร่ำรวยมั่งคั่งมากขึ้นและนี่คือสิ่งที่ประชาธิปัตย์พยายามทำเพื่อก่อเกิดให้มีรายได้ในเศรษฐกิจฐานรากตลอดเนื่องเวลาที่ผ่านมาผ่านทาง เกษตรผลิตพาณิชย์จำหน่ายนะคะ ท่านประธานคะเดี๋ยวฉันขอดูแผนปฏิรูปประเทศที่หน้า271ค่ะเป็นเรื่องของการนำการวิจัยมาใช้เพื่อให้ประเทศไทยออกจากกับดักรายได้ปานกลางอย่างยั่งยืนค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อ2นะคะพูดถึงเรื่องหน้า271ค่ะพูดถึงเรื่องการสนับสนุนวิจัยเพื่อส่งเสริมการพัฒนาประเทศออกจากกับดักรายได้ปานกลางอย่างยั่งยืนโดยกำหนดยุทธศาสตร์วิจัยของประเทศให้มีผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกระบวนการวิจัยซึ่งเกี่ยวข้องกับระบบการวิจัยในทุกระดับนะคะยกระดับขีดความสามารถด้านนวัตกรรมให้ผู้ประกอบการและชุมชนให้มีความสามารถในการใช้ขีดเส้นใต้ค่ะใช้นวัตกรรมในการยกระดับขีดเส้นใต้คำว่ายกนะคะ ในการดำเนินงานรวมทั้งสามารถทำการวิจัยที่ก่อให้เกิดประโยชน์อย่างยั่งยืนของประเทศชาติได้ค่ะท่านประธานคะเราพยายามทำสิ่งนี้มากและฉันเชื่อว่าท่านเลขาอนุชาเองท่านรัฐมนตรีเองก็พยายามทำด้วยแต่เราค้นพบว่าปัญหาหลักที่เกิดขึ้นคือกระบวนการวิจัยค่ะ ทันทีที่งบประมาณอนุมัติแล้วนะคะ2 เดือนแรกจะใช้เกี่ยวกับการประกาศการใช้วิจัยว่าจะวิจัยเรื่องอะไรนั่งคิดดูว่าจะวิจัยว่าอะไร4 เดือนผ่านไปแล้วเราสรุปได้ว่าโครงการวิจัยจะทำอะไร เดือนที่ 6 แก้ไข proposal ครั้งที่ 1 เดือนที่ 8 แก้ไข proposal ครั้งที่ 2 มีแต่เดือนที่ 9 ที่ 10 และ 11 นี่แหละค่ะที่จะประชาชนสามารถทำงานได้เพราะงบประมาณและโอกาสของประเทศชาติ 12 เดือนเนี่ยทำงานวิจัยลงบนที่ประชาชนแค่ 3 เดือนค่ะท่านประธานคะ แล้วเดือนที่ 12 ก็สรุป มันก็แปลว่าเราจะมีปัญหาทับซ้อนอย่างเงี้ยนะคะในการทำปัญหาของวิจัยมันก็ไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนได้เพราะมันจะมีความล่าช้า ประมาณ4 เท่าของสิ่งที่ต้องการฉะนั้นก่อนที่จะหลุดจากกับดักรายได้ปานกลางดิฉันว่าเราควรจะหลุดจากกับดักของปัญหาของการวิจัยด้วยท่านประธานคะดิฉันมั่นใจที่สุดว่ารัฐบาลและก็สภาพัฒน์ต้องการทำงานนี้เป็นอย่างมากและที่เห็นรายงานของสภาพัฒน์ที่ทำมาก็มีความตั้งใจที่จะทำนะคะแต่สภาพัฒน์เป็นเพียงแค่ผู้รวบรวมรายงานค่ะ ไม่ได้เป็นผู้ดำเนินการ เป็นผู้ชี้กรอบว่าควรจะทำยังไงแต่วิธีการการดำเนินการล้วนอยู่กับสำนักงบประมาณทั้งสิ้นฉันจึงเสนอว่าขอนะคะเรียนผ่านท่านประธานไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีค่ะว่าครั้งหน้าในการรายงานนี้ขอให้ปลัดกระทรวงมาด้วย เพราะผู้ปฏิบัติการทั้งสิ้นคือปลัดกระทรวงคือข้าราชการแต่ถ้าเราสามารถเห็นบิ๊กร็อกเป็นรูปเดียวกันแล้วฉันเชื่อว่าเราน่าจะขับเคลื่อนประเทศชาติได้ ดังที่สมใจตั้งใจเจตนาไว้ท่านประธานคะดิฉันยกตัวอย่างนี้ให้เห็นว่ากรอบการวิจัยงบประมาณต่างๆเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นจากการเขียน proposal หรือ บทขอวิจัยล่วงหน้ามีงบประมาณก่อนแต่ว่าเขียนบทวิจัยทีหลัง นี่ฉันขอเสนออีกเรื่องหนึ่งค่ะพอช.ค่ะ พัฒนาองค์กรชุมชน งบประมาณพัฒนาองค์กรชุมชนปีนี้ฝากบอกถึงท่านนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะว่างบประมาณที่เคยตั้งว่าประชาชนจะหลุดออกจากความยากจนสมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์คือพอช.ที่ท่านชวนหลีกภัยตั้งไว้เมื่อ 20 ปีก่อน เรายังไม่ถึงจุดมุ่งหมายเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาธิปัตย์เองปีนี้เราขอตั้งงบไว้ที่รัฐมนตรีขอไว้ที่ 3,000 ล้านนะคะเราถูกตัดเหลือ 1,400 ล้านค่ะ แล้วเราสามารถแก้ไขปัญหาประชาชนได้อย่างไร งบประมาณของพอช.นี้แตกต่างจากงบวิจัยนะคะเพราะงบประมาณพอช.นี้บอกเลยค่ะว่านางกนางขอนางคอที่ยากจนต่ำสุดของสังคมเนี่ยมีใครรองเงินก้อนนี้บ้างและสามารถแก้ไขปัญหาของการอยู่อาศัยการทับซ้อนของป่าการสร้างรายได้แล้วก็สามารถเอาบทวิจัยเนี่ยมาใช้เพื่อยกระดับรายได้ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแต่เรื่องพวกนี้ถูกยกเลิกโดยงบประมาณค่ะเทคนิคของสภาพัฒน์ที่พยายามต้องการทำมันไม่สามารถตอบโจทย์ได้และอีก 6-70 ปีหลังจากนี้ไม่ว่า Big Rock Big Bang มันจะเกิดขึ้นยังไงก็แล้วแต่ประเทศไทยเราจะไม่ดีขึ้นเพราะว่า1นวัตกรรมการวิจัยที่เราพยายามที่ทำให้เกิดขึ้นต่อการเปลี่ยนแปลงของประเทศชาตินี้เราล่าช้า เป็นแค่1 ใน 4ที่ทำได้เพราะว่ามันกระบวนการนี้เราติดกับดักของกระบวนการการวิจัยและ กับดักการกระบวนการวิธีการมากกว่าผลสำเร็จที่ประชาชน และโครงการดีๆที่เป็นการเพื่อความเหลื่อมล้ำลดความเหลื่อมล้ำสร้างศักดิ์ศรีของมนุษย์ มีเงินผ่านไปหาประชาชนตรงๆมันไม่ได้รับปัญหาไม่ได้รับการดูแลมันถูกด้อยค่าด้วยกระบวนการด้วยแนวคิดที่คิดว่าเป็นปัญหาของการใช้จ่ายของประชาชนนั้นฉันถึงสนับสนุนว่าขอให้มองสองสามด้านนี้ให้มันชัดตรงกันค่ะดิฉันขออีกหนึ่งครั้งท่านประธานคะครั้งหน้าถ้าเป็นไปได้เราเหลือสภาอีกไม่นานแล้วขอให้ท่านอนุชาท่านรัฐมนตรีลองเสนอท่านนายกดูว่าปัญหาที่ Big Rock มันจะเกิด Big Bang หรือเปล่าเนี่ยเป็นเพราะว่าข้าราชการหรือผู้นำของกระทรวงต่างๆไม่ได้อาจจะไม่ตอบโจทย์และพูดภาษาเดียวกันครั้งหน้าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเป็นไปได้ไหมคะว่าขอให้ปลัดกระทรวงมาฟังดูบ้างเพื่อจะได้ฟังสิ่งที่สะท้อนจากสสนี้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ